สวัสดีครับ EP นี้จะมาคุยกันในเรื่อง 17 นิสัยแย่ๆ ที่บ่งบอกว่าคุณมีความนับถือตัวเองต่ำนะครับ คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอบ้างหรือไม่ คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วก็มักจะรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบอยู่เสมอใช่หรือไม่ คุณมีปัญหาในการรับคำชมจากคนอื่นหรือไม่ ถ้าเป็นแบบนี้คุณอาจจะกำลังต่อสู้อยู่กับภาวะที่เรียกว่ามีความนับถือตัวเองต่ำ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ ความนับถือตัวเองต่ำ การไม่เคารพตัวเองอาจจะส่งผลเสียต่อชีวิตของคุณในหลาย ๆ ด้านนะครับ อาจจะทำให้คุณไปไม่ถึงเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ อาจจะทำให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและมีความหมายกับคนที่คุณอยากจะสร้างด้วยไม่สำเร็จนะครับ และคุณอาจจะรู้สึกว่ามีความสุขได้ยาก แต่ข่าวดีก็คือความนับถือตัวเองต่ำไม่ใช่สิ่งที่คุณจะแก้ไขมันไม่ได้นะครับ มันจะไม่อยู่กับคุณตลอดไป ถ้าคุณรู้วิธีที่จะจัดการกับมัน มีหลายสิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อเพิ่มความนับถือตัวเอง และเริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะครับ ใน EP นี้เราจะมาคุยกันถึงนิสัยทั่วไป 17 อย่างที่สามารถทำลายความนับถือหรือว่าความเคารพตัวเองของคุณลงไปได้นะครับ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับวิธีเอาชนะนิสัยเหล่านี้ แล้วก็สร้างความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองให้มากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณพร้อมที่จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็ลองมาฟังกันดูนะครับ นี่คือข้อดีของการเป็นคนที่เคารพหรือว่านับถือตัวเองสูงนะครับ คุณจะมีแนวโน้มที่จะทำอะไรได้ตามเป้าหมายมากขึ้น เมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณก็มีแนวโน้มที่จะกล้าเสี่ยง และทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีแนวโน้มที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ ผู้คนมักจะถูกดึงดูดเข้าหาคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง และก็คิดบวกนะครับ คุณมีแนวโน้มที่จะมีความสุขมากขึ้น เมื่อคุณรู้สึกดีกับตัวเอง คุณก็มีแนวโน้มที่จะมีความสุขกับชีวิต และก็มีอารมณ์เชิงบวก หากคุณกำลังต่อสู้กับความนับถือตัวเองต่ำ ให้รู้ว่าคุณไม่ได้เป็นแบบนี้อยู่คนเดียวนะครับ คนหลายล้านคนประสบปัญหานี้ และก็มีแหล่งข้อมูลที่พร้อมให้ความช่วยเหลือคุณ ด้วยเวลาและความพยายาม คุณก็สามารถเอาชนะความรู้สึกนับถือตัวเองต่ำ แล้วก็เริ่มรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะครับ ลักษณะ 17 อย่างที่บอกว่าคุณมีนิสัยนับถือตัวเองต่ำ และแนวทางแก้ไขแบบย่อๆ มีดังนี้นะครับ 1. การพูดถึงตัวเองในแง่ลบนะครับ การพูดถึงตัวเองในแง่ลบเป็นความคิดเชิงลบเกี่ยวกับตัวเองอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น ฉันไม่ดีพอ ฉันล้มเหลว หรือว่าฉันไม่คู่ควรกับความรักอะไรอย่างนี้นะครับ การพูดถึงตัวเองในแง่ลบเป็นสิ่งที่แสดงว่าคุณไม่นับถือตัวเอง ไม่เคารพตัวเอง มันสามารถทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองได้เป็นอย่างมาก และมันจะนำคุณไปสู่ความรู้สึกสิ้นหวัง ไร้ค่า และมีโอกาสตกอยู่ในภาวะซึมเศร้านะครับ วิธีเอาชนะการพูดกับตัวเองในแง่ลบ ท้าทายความคิดเชิงลบของคุณ เมื่อคุณจับได้ว่าตัวเองกำลังคิดลบอยู่ ให้ท้าทายสวนกลับพวกมันไป ถามตัวเองว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และถ้าไม่ใช่ คุณต้องมีหลักฐานอะไรบ้างที่สนับสนุนสิ่งที่ตรงกันข้าม อย่างเช่น ถ้าคุณจับได้ว่าคุณเผลอคิดว่า ฉันไม่ดีพอ ให้คุณถามตัวเองกลับทันทีตรงๆว่า ฉันไม่ดีพอจริงหรือ ฉันดีพอนะ เพราะว่า แล้วก็ลองพยายามหาเหตุผลมาประกอบการท้าทายนี้ ถ้าคุณตั้งใจคิด คุณจะพบว่าในตัวคุณนั้นมีคุณสมบัติบางอย่างที่เรียกได้ว่าดีพออย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่คุณไม่เคยพยายามลองคิด หรือว่าค้นหามันมาก่อนเท่านั้น เพราะว่าความคิดดูถูกตัวเองที่ว่าฉันไม่ดีพอนั้น ครอบงำคุณมาตลอดนั่นเอง มุ่งเน้นไปที่จุดแข็งของคุณ เขียนสิ่งที่เป็นจุดแข็งและความสำเร็จของคุณที่ผ่านมา ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือว่าเรื่องที่คนอื่นรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะครับ เขียนมันออกมาแล้วก็อ่านซ้ำทุกครั้งที่คุณรู้สึกแย่ พูดกับตัวเองในเชิงบวก แทนที่จะพูดเรื่องแย่ๆกับตัวเอง ให้เริ่มพูดถึงเรื่องดีๆ ตัวอย่างเช่น แทนที่จะพูดว่าฉันล้มเหลว ก็ให้พูดว่าฉันกำลังเรียนรู้จากความผิดพลาดของฉันเอง ใจดีกับตัวเอง ปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจแบบเดียวกับที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนที่คุณรักนะครับ เหมือนกับที่คุณปฏิบัติต่อคนอื่น ให้อภัยต่อตัวเองในความผิดพลาด และก็อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับ นิสัยแย่ๆข้อที่2ที่ทำให้คุณเป็นคนนับถือตัวเองต่ำก็คือ ความต้องการให้คนอื่นรับรองสิ่งที่คุณทำอยู่ตลอดเวลานะครับ การมุ่งหาคำยืนยันหรือว่าคำรับรองจากคนอื่นอยู่เสมอ เป็นสัญญาณหนึ่งของความนับถือตัวเองต่ำนะครับ คนที่ทำเช่นนี้มักจะรู้สึกว่าพวกเขาต้องรอให้คนอื่นอนุมัติว่าใช่เสียก่อนนะครับ พวกเขาจึงจะรู้สึกดีกับตัวเองได้ ถ้าคนอื่นยังไม่รับรองหรือว่ายังไม่ชื่นชมไม่ยกย่อง พวกเขาก็ยังไม่มีความสุขไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะครับ พวกเขาอาจจะรอคอยหรือว่าร้องขอคำชมอยู่เรื่อยๆ หรืออาจจะไวต่อคำวิจารณ์มากนะครับ วิธีเอาชนะความต้องการให้คนอื่นรับรองสิ่งที่คุณทำอยู่ตลอดเวลาก็คือ เรียนรู้ที่จะรับรองตัวเองแล้วก็ชื่นชมตัวเองนะครับ เริ่มต้นด้วยการระบุจุดแข็งแล้วก็ความสำเร็จของคุณเอง เมื่อคุณทำบางสิ่งบางอย่างได้ดี ก็ให้ใช้เวลาสักเล็กน้อยเพื่อที่จะชื่นชมความสำเร็จของตัวเอง แล้วก็บอกตัวคุณเองว่าคุณทำได้ดีแล้วสำหรับสิ่งนั้นนะครับ กำหนดขอบเขต อย่ากลัวที่จะปฏิเสธคนที่พยายามควบคุมคุณ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองนะครับ โฟกัสที่ความสุขของตัวเอง อย่าทำให้ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับความชอบหรือไม่ชอบของคนอื่น หาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข และก็ทำเพื่อตัวคุณเองนะครับ ข้อ 3 กลัวความล้มเหลวจนหลีกเลี่ยงการทำสิ่งที่ควรทำ ความกลัวที่จะล้มเหลวอาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสำเร็จนะครับ คนที่กลัวความล้มเหลวอาจจะหลีกเลี่ยงความท้าทายหรือว่าโอกาสใหม่ๆ พวกเขาจะไม่เสี่ยงอะไรเลย เพราะว่ากลัวที่จะทำผิดพลาด การไม่กล้าลงมือทำหรือว่าการไม่เสี่ยงเลย เป็นสิ่งที่แทบจะรับประกันความไม่ก้าวหน้าของชีวิตนะครับ และก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความนับถือตัวเองต่ำนะครับ วิธีเอาชนะความกลัวล้มเหลว ปรับความคิดของคุณใหม่เกี่ยวกับความล้มเหลว ความล้มเหลวนั้นไม่ใช่จุดจบของโลกนะครับ มันเป็นเพียงเครื่องมือสำหรับการเรียนรู้หาประสบการณ์ให้ชีวิตเท่านั้นเอง ตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เพ้อฝันนะครับ อย่าทำตัวเองให้เสี่ยงต่อความล้มเหลว ด้วยการกำหนดเป้าหมายที่ไม่สอดคล้องกับโลกของความเป็นจริง เริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่คุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้จริง มันจะค่อยๆ ช่วยสร้างความมั่นใจให้คุณมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณ เมื่อคุณทำผิดพลาด อย่าให้มันเป็นตัวตัดสินว่าคุณล้มเหลวไปทุกอย่าง เรียนรู้จากความผิดพลาดของคุณ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับ เฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมาย ใช้เวลาในการฉลองความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม สิ่งนี้จะช่วยให้คุณสร้างความมั่นใจและเอาชนะความกลัวที่จะล้มเหลวได้นะครับ ข้อ 4 รู้สึกยากลำบากในการปฏิเสธนะครับ คนที่มีความนับถือตัวเองต่ำมักจะมีปัญหาในการปฏิเสธผู้อื่น พวกเขามักกลัวว่าเมื่อปฏิเสธจะทำให้คนอื่นผิดหวัง หรืออาจจะกังวลว่าหากปฏิเสธคนอื่นจะไม่ชอบหรือว่าไม่รักพวกเขานะครับ วิธีเอาชนะความยากลำบากในการปฏิเสธนะครับ ฝึกศิลปะการพูดว่าไม่ เริ่มต้นด้วยการปฏิเสธคำขอเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆทำไปจนถึงการปฏิเสธคำขอขนาดใหญ่นะครับ กล้าหาญที่จะแสดงออก ความกล้าแสดงออกคือความสามารถในการยืนหยัดเพื่อความต้องการและก็ขอบเขตของตนเองอย่างให้เกียรติตัวเอง เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะกล้าแสดงออก คุณจะสามารถปฏิเสธสิ่งที่ไม่สำคัญ และก็ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายหลักของชีวิตของคุณได้ดีขึ้น โดยคุณไม่ต้องรู้สึกผิดหรือว่ากลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบคุณนะครับ จำไว้ว่าไม่เป็นไรเลยที่จะปฏิเสธ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่คนอื่นขอให้คุณทำ คุณสามารถปฏิเสธได้ถ้าหากคุณไม่มีเวลา คุณไม่มีแรง คุณไม่มีความชอบ คุณต้องฝืนใจ หรือว่าคุณไม่มีความรู้สึกเห็นด้วยว่าคุณจะต้องทำสิ่งนั้นนะครับ ข้อ 5 นิสัยแย่ๆอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณมีความนับถือในตัวเองต่ำก็คือ การรับคำชมไม่ได้นะครับ เชื่อหรือไม่ว่านี่เป็นปัญหาของคนจำนวนมากนะครับ เมื่อมีคนมาชมคุณ คุณเป็นคนที่ชอบเบี่ยงเบนประเด็น เปลี่ยนเรื่องคุย หรือว่าปฏิเสธว่ามันไม่จริงหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นคุณอาจจะกำลังต่อสู้อยู่กับความรู้สึกนับถือตัวเองต่ำ คนที่มีความรู้สึกนับถือตัวเองต่ำมักจะมีปัญหาในการยอมรับคำชม เพราะว่าพวกเขาไม่เชื่อว่าตัวเองควรจะได้รับคำชมเชย เชื่อว่าตัวเองจะไม่คู่ควรกับคำพูดที่ดีๆเหล่านั้นนะครับ วิธีเอาชนะการที่ตัวเองไม่ยอมรับคำชมนะครับ รับรู้และตอบสนองด้านบวกต่อคำชมนะครับ เมื่อมีคนชมเชยคุณจงตอบรับมันด้วยคำพูดบางอย่าง อย่างเช่น ขอบคุณ หรือว่าฉันซาบซึ้งมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อย่าปฏิเสธ แต่ว่าให้ยอมรับแบบนี้ เชื่อคำชม แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อคำชมในตอนแรก แต่ลองเชื่อดู ชมเชยตัวเองซ้ำ 2-3 ครั้งในใจของคุณ และในที่สุดคุณก็จะเริ่มเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่คู่ควรกับคำชมที่คนอื่นให้นะครับ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้ขอร้องให้ใครมาชมคุณ ตราบใดที่คำชมนั้นมาจากอีกฝ่ายด้วยตัวของเขาเอง ตราบนั้นไม่ผิดที่คุณจะรับคำชมนั้นนะครับ ข้อ 6 ต้องการแต่ความสมบูรณ์แบบไปทุกเรื่องนะครับ ความสมบูรณ์แบบทุกเรื่องเป็นนิสัยทั่วไปของคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำนะครับคนชอบความสมบูรณ์แบบนั้นมักจะตั้งมาตรฐานที่ไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงสำหรับตัวของเขาเองนะครับและพวกเขาไม่เคยพอใจกับงานหรือว่าอะไรที่ตัวเองได้ทำลงไปเลยไม่ว่ามันจะออกมาดีแค่ไหนสิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกไม่คู่ควรไม่เก่งพอและรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าได้นะครับ วิธีเอาชนะความเป็นคนนิยมความสมบูรณ์แบบ เรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบและไม่เป็นไรที่จะมีความผิดพลาดหรือว่าข้อบกพร่องบางอย่างเรียนรู้ที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองและมุ่งเน้นไปที่จุดแข็งของคุณและก็ทำมันออกมาให้ดีที่สุด คนที่ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับอย่างสูงแทบจะไม่มีใครเลยที่ถูกยกย่องว่าเป็นคนสมบูรณ์แบบเลยนะครับพูดกันตามตรงอัจฉริยะที่สร้างผลงานที่โลกไม่เคยลืมนั้นมีอยู่มากมายที่ในอีกด้านหนึ่งของพวกเขาตรงข้ามอย่างสุดขั้วกับความเก่งกาจที่โลกยอมรับพวกเขานะครับบางคนนั้นล้มเหลวในบางด้านของชีวิตด้วยซ้ำนะครับ ตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับความเป็นจริงอย่าทำให้ตัวเองล้มเหลวด้วยการกำหนดเป้าหมายที่ไม่มีวันเป็นจริงเริ่มต้นด้วยเป้าหมายเล็กๆที่คุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้มันจะค่อยๆสร้างความรู้สึกมั่นใจและก็เชื่อในคุณค่าของตัวเองของคุณนั้นให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใจดีกับตัวเองให้เหมือนที่คุณใจดีกับคนอื่นอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเมื่อคุณทำผิดพลาดทุกคนทำผิดพลาดได้และนั่นวิธีที่เราเรียนรู้นะครับ ข้อ 7 ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นที่พอใจของผู้คนนะครับ การเอาใจคนอื่นอย่างสุดชีวิตเป็นอีกหนึ่งนิสัยของคนที่มีความนับถือตัวเองต่ำผู้ที่ชอบเอาใจคนอื่นมักจะกลัวความขัดแย้งดังนั้นพวกเขาจึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำให้ผู้อื่นพอใจแม้ว่านั่นหมายถึงการเสียสละความปรารถนาส่วนลึกและไม่เคยได้ทำตามความต้องการของตัวเองเลยก็ตาม วิธีเอาชนะนิสัยเอาใจคนอื่นมากเกินไปจนขาดความนับถือตัวเองนะครับ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ ไม่เป็นไรที่จะปฏิเสธคนอื่นแม้ว่าคุณจะกลัวว่าจะทำให้พวกเขาผิดหวังก็ตามที่จริงแล้วไม่มีใครรู้สึกผิดหวังอะไรมากนักหรอกแม้ว่าคุณจะปฏิเสธพวกเขาก็ตาม กำหนดขอบเขตของตัวคุณเองเรียนรู้ที่จะกำหนดขอบเขตของคุณไม่ให้ใครมารุกล้ำหรือว่าล้ำเส้นกล้าแสดงเส้นอาณาเขตของคุณอย่างเปิดเผยและจริงใจให้พวกเขารู้ว่าคุณพอใจอะไรคุณชอบอะไรคุณมีความสุขกับอะไรนะครับ มุ่งเน้นไปที่ความต้องการของคุณการดูแลความต้องการของตัวเองนั้นเป็นสิ่งสำคัญแม้ว่าจะหมายถึงการปฏิเสธคำขอของคนอื่นก็ตามนะครับ ข้อ 8 การเปรียบเทียบกับผู้อื่นนะครับ การเปรียบเทียบกับผู้อื่นเป็นนิสัยที่สามารถทำลายความนับถือตัวเองได้อย่างมากที่สุดอย่างหนึ่งของคนเรานะครับ และที่สำคัญก็คือทุกวันนี้คนเราเผลอตัวไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ง่ายมากเพราะว่าโลกเราเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้นผ่านอินเทอร์เน็ตและก็สื่อโซเชียลนะครับคนเราได้เห็นชีวิตและรายละเอียดของคนอื่นมากขึ้นโดยไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากและบางคนก็จงใจนำเสนอและก็เชิญชวนให้เราเห็นชีวิตของพวกเขาอย่างออกนอกหน้านะครับ เมื่อเราไม่ระวังความคิดของเราให้ดีเผลอตัวไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเราก็มักจะเน้นไปที่จุดแข็งหรือว่าจุดเด่นของพวกเขา ตามที่พวกเขาจงใจนำเสนอเรานะครับ สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกไม่คู่ควร และรู้สึกว่าตัวเรานั้นไร้ค่าได้นะครับ วิธีการเอาชนะการเปรียบเทียบกับผู้อื่นนะครับ มุ่งเน้นไปที่การเดินทางของคุณเอง ทุกคนอยู่บนเส้นทางของตัวเอง และไม่ยุติธรรมที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะว่าคนทุกคนมีรายละเอียดของชีวิตที่ไม่เหมือนกันเลย ฉลองความสำเร็จของคุณเอง เมื่อคุณทำอะไรสำเร็จ จงใช้เวลาเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเล็กน้อยสักแค่ไหนนะครับ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณจดจ่อกับความสำเร็จของตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นทำสำเร็จนะครับ ใจดีกับตัวเอง เมตตาและอ่อนโยนกับตัวเองเสมอ ทุกคนมีข้อบกพร่อง และต้องเข้าใจว่ามันไม่เป็นไรที่จะมีชีวิตในรูปแบบของตัวเอง ไม่ว่ามันจะเรียบง่ายหรือว่าเร้าใจมากน้อยแค่ไหน ใจดีกับตัวเองแล้วก็โฟกัสไปที่จุดแข็งของตัวเองเป็นหลักนะครับ ข้อ 9 ไม่กล้าสู้ความท้าทาย หรือความเสี่ยงแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะครับ คนที่มีความนับถือตัวเองต่ำมักจะหลีกเลี่ยงความท้าทายหรือว่าความเสี่ยง พวกเขาอาจจะกลัวความล้มเหลว หรืออาจจะเชื่อว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะเอาชนะสิ่งที่พวกเขาไม่คุ้นเคย หรืออะไรก็ตามที่มีความเสี่ยงกว่าสิ่งเดิมๆที่พวกเขาทำอยู่เป็นประจำนะครับ วิธีการเอาชนะการเป็นคนหลีกเลี่ยงความท้าทายหรือว่าหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับ เริ่มต้นเล็กๆ อย่าพยายามทำอะไรมากเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปในคราวเดียว เริ่มต้นจากการท้าทายเล็กๆน้อยๆและค่อยๆก้าวไปสู่ความท้าทายที่ใหญ่ขึ้น ตั้งเป้าหมายที่เป็นจริง อย่าทำให้ตัวเองเสี่ยงต่อความล้มเหลวด้วยการกำหนดเป้าหมายที่ใหญ่เกินตัว เริ่มต้นด้วยเป้าหมายเล็กๆที่คุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้จริง เฉลิมฉลองความสำเร็จของคุณ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมาย ใช้เวลาในการฉลองความสำเร็จของคุณ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณสร้างความมั่นใจ และก็เอาชนะความกลัวที่จะล้มเหลวที่จะทำในครั้งต่อไปได้นะครับ ข้อ 10 นิสัยแย่ๆที่ทำให้คุณมีความนับถือตัวเองต่ำก็คือทำพฤติกรรมที่ทำลายตัวเองนะครับ การทำนิสัยที่เหมือนกับการก่อวินาศกรรมให้กับตัวเอง เป็นนิสัยทั่วไปของคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำนะครับ คนที่มีพฤติกรรมทำลายตัวเองมักจะบั่นทอนความสำเร็จของตัวเอง พวกเขาอาจจะทำสิ่งต่างๆ อย่างเช่น การผัดวันประกันพรุ่ง การหาข้อแก้ตัว การโทษคนอื่นเสมอในทุกๆเรื่อง หรือว่าการยอมแพ้อะไรง่ายๆ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ วิธีการเอาชนะการมีพฤติกรรมทำลายตัวเอง ระบุตัวกระตุ้นของคุณว่าอะไรคือสาเหตุของพฤติกรรมทำลายตัวเองของคุณ เมื่อคุณรู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นแล้ว คุณก็สามารถเริ่มหลีกเลี่ยงหรือว่าสร้างวิธีการรับมือได้นะครับ ตั้งเป้าหมายที่อยู่ในวิสัยที่เป็นจริงได้นะครับ อย่าทำให้ตัวเองเสี่ยงต่อความล้มเหลวด้วยการกำหนดเป้าหมายที่ไม่มีทางเป็นจริงนะครับ ถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้อยู่เสมอว่าเป้าหมายสูงสุด หรือว่าค่านิยมสูงสุดในชีวิตของคุณคืออะไร แล้วก็ถามต่อไปอีกว่าพฤติกรรมอะไรบ้างที่คุณทำอยู่ตอนนี้ที่ไม่ได้สนับสนุน หรือว่าทำให้การไปสู่เป้าหมายของคุณนั้นง่ายขึ้น และก็เลิกทำสิ่งนั้น เพราะว่ามันจะทำให้คุณไม่มีวันสำเร็จตามที่คุณปรารถนานะครับ ข้อ 11 ขอโทษพร่ำเพรื่อ ขอโทษทุกอย่าง รู้สึกผิดกับทุกเรื่องนะครับ การขอโทษมากเกินไปก็เป็นนิสัยที่สามารถทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองได้นะครับ เมื่อเราต้องขอโทษทุกอย่าง มันเป็นการส่งสัญญาณออกมาว่าเราไม่ดีพอในทุกสิ่ง สัญญาณทางจิตนี้มันสามารถนำเราไปสู่ความรู้สึกว่าเราไม่คู่ควร เราทำผิดพลาดทุกอย่าง และเราเป็นคนไร้ค่าได้นะครับ วิธีการเอาชนะนิสัยที่เป็นคนขอโทษพร่ำเพรื่อมากเกินไปนะครับ ให้ความสำคัญกับคำขอโทษของคุณก่อนที่คุณจะพูดออกไปนะครับ สังเกตว่าคุณพูดขอโทษบ่อยแค่ไหน และขอโทษด้วยเหตุผลอะไรบ้าง มันคือความผิดจริงๆที่ส่งผลร้ายต่อคนอื่น และคุณต้องขอโทษ หรือว่าเป็นปัญหาปกติในการใช้ชีวิต หรือว่าทำงานร่วมกันที่อาจจะไม่ใช่ความผิดของใครก็เป็นได้นะครับ บางทีคุณอาจจะขอโทษเพราะว่าคุณแค่อยากให้คนอื่นรู้สึกพอใจคุณเท่านั้นเองนะครับ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธการขอโทษพร่ำเพรื่อ อย่าขอโทษตามความเคยชิน ถ้านั่นไม่ใช่เรื่องที่เป็นความผิดอย่างชัดเจน คำขอโทษบางอย่างไม่จำเป็นต้องรีบชิงพูดไปก่อนนะครับ อาจจะสามารถรอจนมีการตัดสินจากบุคคลที่3หรือว่าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจมาบอก แล้วถ้าพวกเขาระบุว่าเป็นความผิดพลาดของคุณ คุณค่อยขอโทษอย่างเป็นทางการก็ไม่สายเกินไปในบางกรณีนะครับ มุ่งเน้นไปที่จุดแข็งของคุณ เตือนตัวเองถึงจุดแข็งและความสำเร็จของคุณ ทำสิ่งที่คุณมั่นใจและตรงกับความรู้ความเชี่ยวชาญของคุณเป็นหลัก วิธีนี้จะช่วยทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น และมีโอกาสที่จะขอโทษน้อยลงนะครับ ข้อ 12 ขาดความกล้าบอกความต้องการของตัวเองออกไปนะครับ คุณเคยรู้สึกว่าคุณไม่สามารถพูดบอกความต้องการหรือว่าความรู้สึกของตัวเองออกไปให้คนอื่นได้รับรู้บ่อยครั้งหรือไม่นะครับ บ่อยแค่ไหนที่คุณพบว่าตัวเองหลีกเลี่ยงความขัดแย้งทุกอย่างไม่ว่าคุณจะถูกหรือผิด คุณมักปล่อยให้คนอื่นมองผ่านหรือว่าทำอะไรไปโดยไม่ต้องขอความเห็นจากคุณหรือไม่ ถ้าเป็นแบบนั้นคุณอาจจะกำลังต่อสู้อยู่กับการขาดความกล้าแสดงออก ความกล้าแสดงออกในที่นี้ก็คือความสามารถในการแสดงความต้องการ ความปรารถนา และความคิดเห็นของคุณออกไปให้คนอื่นรับรู้อย่างตรงไปตรงมา โดยที่ยังคงเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น และก็ไม่ล้ำเส้นกฎกติกาใดๆนะครับ เมื่อคุณกล้าแสดงออก คุณจะสามารถยืนหยัดเพื่อตัวเองได้ คุณจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างการเป็นคนก้าวร้าวที่มักจะทำให้คนอื่นลำบากใจ หรือว่าในฝั่งตรงข้ามกลายเป็นคนนิ่งเงียบจนไม่มีปากเสียงและถูกเอาเปรียบนะครับ การขาดความกล้าแสดงออกอาจจะเป็นสัญญาณของการนับถือตัวเองต่ำ เมื่อคุณรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง หรือรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่าพอที่จะได้รับสิ่งต่างๆดีๆเท่ากับคนอื่น คุณอาจจะกลัวความขัดแย้งหรือการปฏิเสธ สิ่งนี้อาจจะทำให้คุณหลีกเลี่ยงการสนทนาที่ยาก หรือว่าสุดท้ายคุณปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบคุณนะครับ นี่คือสัญญาณบางอย่างของการขาดความกล้าแสดงออกนะครับ คุณหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในทุกเรื่อง แม้จะเป็นเรื่องธรรมดาอย่างมาก อย่างเช่นการระดมสมองในการทำงานร่วมกันหรือในการประชุม คุณอาจจะพยายามหลีกเลี่ยงบทสนทนาหรือสถานการณ์ที่ยากลำบาก เพราะว่าคุณกลัวการเผชิญหน้า คุณปล่อยให้คนอื่นทำโดยไม่ถามหรือว่าสนใจความเห็นของคุณ คุณอาจจะพบว่าตัวเองพูดว่า ใช่ หรือว่าโอเค หรือว่าตกลงกับสิ่งที่คุณไม่อยากทำหรือว่าคุณอาจจะปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบคุณ คุณมีปัญหาในการแสดงความต้องการของคุณ คุณอาจจะมีปัญหาในการปฏิเสธคนอื่น หรือคุณอาจจะมีปัญหาในการขอสิ่งที่คุณต้องการ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการรับฟังหรือว่าได้รับความเคารพ คุณอาจจะรู้สึกว่าความคิดเห็นของคุณไม่สำคัญ หรือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการเอาใจใส่อย่างจริงจัง หากคุณกำลังต่อสู้กับการขาดความกล้าแสดงออก มีหลายสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อพัฒนาทักษะการสื่อสาร และก็สร้างความนับถือตนเองนะครับ นี่คือเคล็ดลับ ฝึกความกล้าแสดงออกด้วยวิธีเล็กๆ เริ่มต้นด้วยการฝึกกล้าแสดงออกในสถานการณ์เล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันตัวอย่างเช่น คุณสามารถฝึกปฏิเสธคำขอ หรือว่าฝึกขอสิ่งที่คุณต้องการ ระวังภาษากายของคุณนะครับ ภาษากายของคุณสามารถสื่อสารได้มากมายเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าภาษากายของคุณนั้นเปิดเผยและมั่นใจ และหลีกเลี่ยงการกอดอก หรือว่ามองล็อกแรกไปทางอื่นเวลาคุยกับคนอื่นนะครับ ถ้าสนใจเรื่องภาษากายนะครับ จะมีคลิปอื่นๆในช่อง Unlimited Mindset ที่มีหัวข้อเกี่ยวกับภาษากายนะครับ ลองค้นหาหรือว่าไล่ดูคลิปย้อนหลังดูได้นะครับ พูดตามสิทธิ์ของตัวเองเมื่อได้รับสิทธิ์ให้พูด อย่ากลัวที่จะพูดออกไปด้วยตัวเอง แม้ว่ามันจะยากก็ตาม โปรดจำไว้ว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะแสดงความต้องการและความคิดเห็นของคุณนะครับ เคารพผู้อื่น แม้ว่าคุณจะกล้าแสดงออก แต่ว่าคุณก็ต้องเคารพผู้อื่นด้วยจำไว้ว่าคุณยังคงพูดอยู่ในประเด็นได้โดยไม่ต้องก้าวร้าวหรือว่าปะทะรุนแรงนะครับ การปรับปรุงความกล้าแสดงออกของคุณต้องใช้เวลาและก็ความพยายาม แต่มันจะคุ้มค่านะครับ เมื่อคุณกล้าแสดงออกมากขึ้น คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น มีความนับถือในคุณค่าของตัวเองมากขึ้น และคุณสามารถยืนหยัดเพื่อตัวเองได้ในทุกด้านของชีวิตนะครับ ข้อ 13 แยกตัวเองออกจากสังคม ถ้าคุณไม่ได้อยู่ระหว่างการปลีกวิเวกในการปฏิบัติธรรม และยังคงใช้ชีวิตทำงานร่วมกับคนอื่นในฐานะคนธรรมดา การแยกตัวออกจากสังคม อาจจะเป็นหนึ่งในนิสัยที่สามารถทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองได้ในระยะยาวนะครับ เมื่อเราแยกตัวเองออกไปแล้วก็ไม่เข้าสังคมบ้าง เราก็จะสูญเสียโอกาสในการเชื่อมต่อกับคนอื่น และเสียโอกาสในการได้รับการสนับสนุนจากคนอื่น สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว และก็รู้สึกไร้ค่าในระยะยาวได้นะครับ วิธีเอาชนะความรู้สึกแยกตัวออกจากสังคมนะครับ พยายามเชื่อมต่อกับคนอื่น อย่างเช่น เข้าร่วมชมรม สมาคม เข้าคลาสเรียนกิจกรรมพิเศษ หรือว่าแค่ติดต่อกับเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวของคุณนะครับ เช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่น้องที่อาจจะไม่ได้คุยกันบ่อยๆ ระวังความคิดและความรู้สึกของคุณ สังเกตดูว่าคุณรู้สึกอย่างไรเมื่อคุณอยู่อย่างโดดเดี่ยว และความคิดต่างๆที่อยู่ในหัวคุณนะครับ ท้าทายความคิดเชิงลบของคุณ เมื่อคุณเริ่มคิดลบเกี่ยวกับตัวเอง ให้ท้าทายความคิดนั้น ถามตัวเองว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และถ้าไม่ใช่ คุณต้องมีหลักฐานอะไรบ้างที่สนับสนุนสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ ข้อ 14 ของนิสัยที่แย่ๆที่บ่งบอกว่าคุณมีความนับถือในตัวเองต่ำก็คือการละเลยตัวเองนะครับ การละเลยไม่ดูแลตัวเองเป็นนิสัยที่สามารถทำลายความภาคภูมิใจในตัวเองได้เหมือนกันนะครับ เมื่อเราละเลยความต้องการทางร่างกายและอารมณ์เราส่งข่าวสารหรือว่าส่งสัญญาณให้จิตใจของเรารู้ว่าเราไม่คู่ควรแก่การดูแลเอาใจใส่สิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกไร้ค่าและก็ซึมเศร้าเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้านะครับ วิธีเอาชนะการละเลยไม่ใส่ใจตัวเองนะครับ ดูแลความต้องการทางร่างกายของคุณอย่างเช่นรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ดูแลความต้องการทางอารมณ์ของคุณอย่างเช่นใช้เวลากับคนที่คุณรักทำสิ่งที่คุณชอบและขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นนักบำบัดหรือว่าจิตแพทย์หากคุณมีปัญหาจริงๆนะครับ ใจดีกับตัวเองปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตาและเห็นอกเห็นใจแบบเดียวกับที่คุณปฏิบัติต่อเพื่อนที่คุณรักที่สุดนะครับ ข้อ 15 โกรธและเก็บความแค้นเอาไว้นะครับ ความโกรธแค้นเป็นนิสัยทั่วไปของคนที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองต่ำเมื่อเราเก็บความขุ่นเคืองไว้ในใจเราจะส่งสัญญาณให้จิตใต้สำนึกของเรารู้ว่าเราไม่คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติที่ดีสิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกโกรธขมขื่นและก็ซึมเศร้าในระยะยาวได้นะครับ วิธีเอาชนะความโกรธที่กรุ่นอยู่ในใจ หาสาเหตุหรือว่าแหล่งที่มาของความไม่พอใจของคุณ คุณโกรธเรื่องอะไรกันแน่ตอบตัวเองให้ชัดเจน ถ้าเป็นไปได้หาทางพูดคุยปรับความเข้าใจกับคนที่คุณไม่พอใจแสดงความรู้สึกของคุณออกไปรับฟังอีกฝ่ายมันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คุณคิดไว้ตั้งแต่แรกก็ได้อย่างเลวร้ายคุณก็โกรธเหมือนเดิมแต่ทุกครั้งที่เปิดใจคุยกันมันก็มีโอกาสที่จะจบลงด้วยดีเพิ่มขึ้นมาอีกทางเลือกหนึ่งในขณะที่หากไม่พูดเลยก็จะเหลือทางเลือกเดียวก็คือโกรธอยู่อย่างนั้นนะครับ ปล่อยวางอดีตสิ่งสำคัญก็คือต้องปล่อยวางอดีตและก็มุ่งความสนใจไปที่ปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันเสมอนะครับ ให้อภัยตนเองและผู้อื่น การให้อภัยเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถช่วยให้คุณปล่อยวางความขุ่นเคืองในใจและก็ดำเนินชีวิตของคุณต่อไปได้นะครับ ข้อ 16 มีจิตใจและความรู้สึกแบบเป็นเหยื่อ ความคิดแบบตกเป็นเหยื่ออยู่เสมอเป็นนิสัยที่สามารถทำลายความภาคภูมิใจในตนเองได้เมื่อเราคิดหรือเห็นว่าตัวเราเองนั้นเป็นเหยื่อเราอ่อนแอเราไม่มีคุณสมบัติที่จะสู้ นั่นจะทำให้เราทิ้งพลังอำนาจและความสามารถในการที่เราจะควบคุมสถานการณ์สิ่งเหล่านี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกหมดหนทางสิ้นหวังไร้ค่าและก็สูญเสียความเคารพนับถือตัวเองนะครับ วิธีเอาชนะความคิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ รับผิดชอบชีวิตของคุณรับรู้ว่าคุณมีอำนาจในการควบคุมชะตากรรมของคุณเอง โฟกัสไปที่แง่บวกมองหาสิ่งที่ดีในชีวิตคุณและก็มุ่งเน้นไปที่แง่บวกของชีวิตคุณเท่านั้น ช่วยเหลือผู้อื่นการช่วยเหลือผู้อื่นสามารถทำให้คุณรู้สึกผูกพันและก็มีความสำคัญต่อคนอื่นมากขึ้นและคุณจะรู้สึกเหมือนตัวเองตกเป็นเหยื่อน้อยลงนะครับ นิสัยแย่ๆข้อที่ 17 ที่ทำให้คุณมีความนับถือตัวเองต่ำนะครับก็คือการกล่าวโทษคนอื่นเสมอนะครับ การโทษคนอื่นเป็นนิสัยที่สามารถทำลายความนับถือตัวเองได้นะครับ เมื่อเราโทษคนอื่นสำหรับปัญหาของเราหรือว่าสำหรับสิ่งที่เราสร้างขึ้นนั่นเท่ากับว่าเราได้ทิ้งหรือว่าสละพลังอำนาจในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่เรามีอยู่ไปให้คนอื่นนะครับสิ่งนี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกหมดหวังสิ้นหวังและก็ไร้ค่านะครับ วิธีเอาชนะการกล่าวโทษคนอื่น รับผิดชอบต่อการกระทำของคุณเอง 100% รับรู้อย่างหนักแน่นว่าคุณมีความรับผิดชอบต่อการกระทำและรับผิดชอบต่อทางเลือกของคุณเอง มุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาแทนที่จะโทษคนอื่นให้โฟกัสไปที่การหาทางออกให้กับปัญหาของคุณ จงคิดถึงวิธีแก้ปัญหาเป็นสิ่งแรกเสมอในเวลาที่คุณเจอปัญหานะครับ ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น การให้อภัยเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยให้คุณเลิกโทษคนอื่นได้และก็ดำเนินชีวิตของคุณต่อไปได้นะครับ โดยสรุปความนับถือตัวเองต่ำอาจจะเป็นความท้าทายของความคิดที่ยากจะเอาชนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับการที่ระบุนิสัยที่ทำลายความนับถือตัวเองของคุณและทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงนิสัยเหล่านั้นคุณจะสามารถเริ่มสร้างความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเองให้มากขึ้นได้นะครับ จำไว้ว่าคุณไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวในโลกนี้นะครับที่อาจจะขาดความเคารพหรือว่าความนับถือในตัวเอง ทุกวันนี้ผู้คนหลายล้านคนกำลังต่อสู้อยู่กับความนับถือตัวเองต่ำ ด้วยความพยายามอย่างถูกวิธีคุณก็สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นคนที่มีความเคารพมั่นใจและก็ภูมิใจในตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับ ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับเพิ่มเติมในการเพิ่มความนับถือตัวเองให้กับคุณนะครับ ใช้เวลากับคนที่คิดบวก คนที่คุณใช้เวลาด้วยอาจจะส่งผลอย่างมากต่อความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณ จงล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่ยกคุณขึ้นให้สูงนะครับและทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองเท่านั้น ทำสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขเมื่อคุณทำสิ่งที่คุณชอบคุณจะเพิ่มความนับถือตัวเองและรู้สึกมั่นใจมากขึ้นให้เวลากับกิจกรรมที่คุณรักแม้จะเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวันก็ตามนะครับ ตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงได้ไม่เพ้อฝันนะครับเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายคุณจะรู้สึกถึงความสำเร็จซึ่งสามารถเพิ่มความนับถือในตัวเองให้กับคุณได้นะครับตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้เพื่อเริ่มต้นแล้วค่อยๆไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นเสมอนะครับ ฉลองความสำเร็จของคุณเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายใช้เวลาฉลองความสำเร็จที่คุณทำได้ถึงจะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญหรือว่ายิ่งใหญ่อะไรมากนักในสายตาของคนอื่นก็ตามสิ่งนี้จะช่วยให้คุณจดจ่อกับความสำเร็จแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การปรับปรุงความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณต้องใช้เวลาและก็ความพยายามแต่มันจะคุ้มค่าเสมอนะครับเมื่อคุณมีความนับถือตัวเองสูงคุณจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นคุณมีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายมากขึ้นคุณมีแนวโน้มที่จะมีความสุขมากขึ้น ดังนั้นอย่ายอมแพ้ตัวเองมุ่งมั่นสร้างความนับถือตัวเองของคุณต่อไปแล้วคุณจะบรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการในที่สุดนะครับนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ EP นี้นะครับถ้าคุณชอบและ EP นี้มีประโยชน์สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ